ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจโรคตับโรคไตที่ว่ามันหนักหนาสาหัส รักษามาเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังหาทางออกไม่ได้ ก็ลองดูคุณสุรพงษ์
ครับ
เป็นตัวอย่าง
ผมหลายโรคมาก่อนนั้นเป็นโรคไตมาใหม่โรคแล้วโรคหัวใจ
สวนหัวใจ
สวนหัวใจสองครั้ง
สวนหัวใจจากเขาเรียกขาหนีบแล้วขึ้นไป
ใช่ ขึ้นมานี่เนี่ย
นะคะ ขึ้นมานี่นะคะ
ครับสองครั้งตอนนี้ตับแล้วก็ความดันไขมันตรงนี้มีอยู่แล้วเคสอย่างลุงไม่มีคำว่ารอด
เคสอย่างลุงไม่มีคำว่ารอดเลย
จะรอดจ้ะ
ครับผมแล้วก็สวงอก
แล้วกลับมาแข็งแรงอย่างเงี้ย
ครับ
จ้ะ
พี่สาวเนี่ยจะเห็นชัดว่าน้องเป็นยังไง
จ้ะจ้ะ
ทั้งดำทั้ง
มาใหม่ๆเขานึกว่าผมตายนะ
พ่อพุงใหญ่
เหรอ
ตอนมาใหม่ปี44อ่ะใครก็บอกผมตายญาติพี่น้องก็เห็นผมร้องไห้หมดก็โตดำปีไปเลย
จ้ะ เขาก็ไม่มีแรงแย่เขาทำอะไรไม่ไหวอ่ะ
แย่ขนาดไหน
ผมน็อกไปผมก็
แล้วน็อกยังไง
ทั้งอ้วกทั้งอาเจียนโทษนะงัดหัวไม่ขึ้นเลยอยู่กระดานเงี้ยจะขี่ก็ไม่ได้
ต้องเรียกรถพยาบาลเอาไป
จะอ้วกก็ไม่อ้วกตอนที่เป็นใหม่อ่ะพักเดียวนะตีเข้าทรวงอกเลย
โอ้โห
ไปถึงเย็นหมอบอกโอ้โหผมนี่ใจเสียนะท่านพูดไงตอนที่ผมได้6 เดือนแล้วนะ
ร่างกายเขาไม่ไหวไงแล้วก็ดำดำนะคะว่า
ตอนมาเทศใหม่ผมดำนะ
ท้องก็โต ท้องก็โตแล้วมาบ้านเนี่ยบอกไปอยู่บ้านเถอะคืนไม่
อ่า
ก็จะได้กลับมาตายแล้วแต่แรก
ไหวอ่ะ อากาศไม่ดีอ่ะจะแน่นกินแล้วก็จะแน่นจะแน่นกินติน้องโอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วน้อง
ทานแล้วมันรู้สึกยังไง
มันดีชื่นใจ
ช่วย
ชื่นใจ
มันนั่น
ช่วยทำอะไรได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มีเจาะเลือดเอ็กซเรย์จะตรวจเคลื่อนหัวใจ
ตรวจขึ้นหัวใจ
สุดยอดก็ความดัน
เราไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ปกตินิดหน่อยก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วก็ขาดไม่ได้ก็ขาดไม่ได้ก็ขาดไม่ได้
ดีขึ้นยังไงเอาพูดซ้ำอีกทีที่ดีขึ้นยังไงอะ
ดีขึ้นแข็งแรงช่วยเหลือได้ค่ะ
ดื่มแล้วแต่มันจะโล่งมันจะโล่ง
มันจะโล่งเลย
มันจะโล่งใช่ไหม
จะมาแน่นเงี้ยดื่มเรื่องจริงนะเพราะนี่มีวิตามินซี
ค่ะ
สูงกินแล้วมันจะแบบคล้ายๆล้างอะนะอันนี้จริงสดชื่นแข็งแรง
จริง ไปดื่มมา8 ปีไม่เคยเปลี่ยนใจ
ครับโอ้โหก่อนดำจริงฮะดำแบบดำปีเลยปกติผมไม่ใช่
ขนาดไหน นะ
ดำไม่มีราศีอ่ะ
คนดำ ผมขาวนะผมว่า
ดำไงไม่รู้ดำอมโลก
ดำคล้ายๆกับโรคไตโรคตับมาก่อนนะ
อ๋อ
ดำอมโลก
เขาเรียกว่าดำไม่มีราศี
ใช่
ตอนนี้นะเดินปับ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 เลยอันนี้เดินเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเขาเดินคล่องตัวขนาด
ใช่ ใช่เขาก็ยังบอกว่าทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมแกเป็นอะไรไม่ไหนไม่สบายไง
ฮะ และที่สำคัญที่สุดที่ชัดเจนก็คือพี่สาวเห็นชัดเจนนะคะว่า
จ้ะ
น้องชายจากที่สิ้นหวังแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้เมื่อก่อนผมก็นึกว่าผมตา
จากที่ว่า
แย่แล้ว
เสีย
ใช่ไหมจากที่ว่าแย่ใช้คำว่าแย่เลยเหรอ
ก่อนแย่จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะแย่มาก
จากแย่เลยตอนนี้ก็
ช่วยเหลือตัวเองแต่เกือบไม่ได้อ่ะ
แล้วเขาก็เป็นตัวคนเดียวด้วย
จ้ะ
ไม่มี
ไม่มีครอบครัวไม่มีลูก
มีครอบครัว
ลูกไม่มีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขานะระหว่างคนที่เขาเรียกว่าเฉียดเป็นเฉียดตายอะนะแล้วก็สม่ำเสมอในเรื่องการกินอันนี้เราพูดกันตรงๆนะ
จ้ะ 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 จ้ะ
ว่าหาคนที่แบบสม่ำเสมอในเรื่องการกินเนี่ยมันถึงไม่มีตังค์อะแต่ก็พยายามที่จะหาเงินมาเพื่อที่จะ
จ้ะ จ้ะ ที่
ดูแลตัวเองเพราะว่ามั่นใจว่ามันคือสิ่งที่ดีที่ดีดี
ตัวเองจ้ะ ดีจ้ะ ได้
ก็ชอบทำบุญ
นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
จ้ะจ้ะ
ก็ถือว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระของเรานะ
จ้ะจ้ะ